พ่อสวัสดีค่ะ
อยาก
ครับ
เป็นโนตัวนี้
พ่อหมู่บ้านเขาจักน้อย
จะเป็นโนตัวนี
ทีน้อยบนรางน้อยหนึ่ง
้
สี่น้อยบนรางน้อยหนึ่งเนาะของ ของเสี่ยงเงืดเขาตัวเจาะน้อยหนึ่ง
จะนอน
เขาตัวลูดสองน้อย
จะจะน
ของเจนั่งเขาตัวเจาะ
จะนั่งทำอะไรนี่
อัดคลิปครับทั้งสี่น้อยสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อน
จีกา
ทำดีๆทำดีๆ
จีกา
สวัสดีครับทำมือด้วยทำมือด้วย
จีกา
ฝากอะไรครับ
บักเป็นโนเนียวครับ
พี่นนท์ Channel กดติดตาม
กดเตกดติดตาม
ช่องเจ๊นางนำโชคด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
เอาท่านผู้ชมขาไปต่อ
เอาเขาบนรางโอ้
ลาน เออเมียนอยู่พ่อเล่าเขาบนรางเลยทั้งสิบหกทั้งสองหก โอ้ยมันไปเข้าชุดเต็ม
จุด
ชุดตัดบ่เข้าท่านผู้ชมขาบ่เป็นหยังเอาไหมจังสี่ล่ะ พ่อเล่ามันสิมาดีๆแล้วมันก็ปั๊บโหลดเฮาต้องระวัง ถ้ามันเข้าสองงวดสามงวดนี่ให้ระวังไว้โหลด มันสิเป็นประมาณนี้คือพ่อว่าน่ะฮอดบัดสิเอามันบ่ได้ <laughs> บัดสิเอามันบ่ได้ บัดยามบ่เอามันเข้า ต้องระวังเด้ถ้าสมมุติว่านี่มันเว้นงวดหนึ่งนี่ งวดต่อไป เบาๆงวดต่อไปน่ะเข้าเลย มันสิประมาณนี้เล่า เล่าเขามีจังหวะของเขา
นกนกนกนี่
เสียวตัดใจเฮาบ่ได้
นี่นกนก
เลขลักตัวใดพ่อจ๋า
นกนก
เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม
นก
โอ้มีนกด้วยเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ตัวประกบสี่ห้าหก เจ็ด แปด จับคู่บนล่าง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด
เจ็ด
สามแปด
แปด
เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
แปดสองห้าหกสาม
แปดสองห้า หกสาม
จัง
ระวังแปดกับสองเนาะ
จัง
ระวังแปดกับสอง เอาท่านผู้ชมค่ะสาเหตุที่ซ่านะคะท่านผู้ชมค่ะซ่าย้อนหยังเมื่อคืนบ่ได้โทรหาพ่อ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 เล่าวพัฒนาออกกันบ่
ลูก
เลขบ่เข้า เอ่อเข้าตะของเอ่อ อาจารย์สารคาม
เริ่ม
เขาอาจารย์สารคามเขาบนทั้งบนทั้งล่างอาจารย์สารคามคำมูได้
เอา
ของผู้อื่นน่ะ จบเฮบัดเลย เออของผู้อื่นบ่ได้บ่เข้า แอดก็เลยฟ้าวมา ปรับสูตรแล้วก็เฮ็ดตัวเลขแนวทางใหม่ก็เลยเดือกก็เลยเป็นสาเหตุที่บ่ได้โทรหาพ่อพมนะคะขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆนะคะที่ถ่าที่คอย ก็บ่เป็นหยังมากคือเก่าท่านผู้ชมขามาซาแต่ว่ามากคือเก่าเอา
เออเจ๊
ขอทบทวนตัวเลขแนวทางนะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพมนะคะห้าน้อยหุ่น ลาว
เจ้า
ทุกหุ่นทุกหวยมือนี้นะคะ
กัด
เลขหลักเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม
จริง
ตัวประกบสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ เอ่อจับคู่บนล่าง เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดนะคะเอ่อเลขวิน แปดสองห้าหกสาม
เออเออ
ตัวระว่างก็คือแปดกับสองอันนี้คือ
เป็ดกับตอง
เอ่อห้าน้อยของพ่อพม
ง่าไปเก็บปุ๊บ
หลักกะหุ้น
ตะ
หวยทุกสิ่งทุกอย่างในมือนี้นะคะตารางนี้เป็นสามารถเปรียบเทียบได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะส่วนข้างนี้สิเป็นตัวเลขแนวทางของเสี่ยงเงิดนะคะเสี่ยงเงิดเพิ่นบอกว่าวิ่งรูดที่หนึ่งกับสาม
จำ
ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้มีหกสามหกหนึ่งเอ้ยหกแปดหกหนึ่งหกสาม หกสี่ ขออภัยค่ะ แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่สามสี่นะคะ
จำจิ
ตัวเลขแนวทางที่ เอ่อเอาของเจนางก่อนเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ด
ตัว
สามเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเก้า
เดียว เก้า
ห้าสองศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง ห้าศูนย์สามศูนย์สองศูนย์สามสามหนึ่งสอง ถามว่าตัวเลขแนวทางสามสำนักนี่ เอ่อชนกันละมาบอมือว่านี่เป็นความจริงเลยค่ะท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ อันนี้ชนกันเอาชนกันตัวชนกับมาอยู่นี่
อืมไอ้
นี่หาเก้าหาเก้านี่ชนมาเลยแต่ตัวอื่นบ่ชนกับมาคือกัน
ไอ้
อืม หาศูนย์นี่ชนกับมา
โอ้ย
สี่เก้าเอาสี่เก้าชนกับมา
โอ้ย
นี่เอาตัวชนมาเบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นอาศัยตัวชนกับกับบ่เสียหลายเด้ อาศัยตัวชนกับบ่เสียหลายเอาเจ็ดศูนย์มีบอนี่เจ็ดศูนย์มี
จะไม่
ของพ่อคมก็มีของเจนางก็มี
จะไม่มี
เจ็ดสามมีไหมเจ็ดสามมี เจ็ดเก้ามีไหมเจ็ดเก้ามีอ้าวมีท่านผู้ชมค่ะ อ้าวมีความหวังเจ็ดหนึ่งมีไหมเจ็ดหนึ่งก็มีนี่ เจ็ดหนึ่งมี เก้าเก้ามีไหมเก้าเก้าไม่มี เอ่อห้าสองมีไหมห้าสองห้าสองห้าสองมีนะคะ ห้าสองชน ศูนย์เก้าชนไหมศูนย์เก้าไม่ชนหนึ่งเก้าชนไหม
ตรง
หนึ่งเก้าไม่ชนหนึ่งสามไม่ชน
ตรง ไม่ตรง
หนึ่งหนึ่งไม่ชนห้าศูนย์ชนนะคะ
ไม่ตรง ตรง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 
ห้าศูนย์ชนนะคะ
อะตุตรงค่ะ
อ่าสามศูนย์ไม่ชนสองศูนย์ไม่ชนสามสามไม่ชนหนึ่งสองไม่ชนโอเค อันนี้คือตัวเลขแนวทางที่ชนกันนะคะ อ่าที่ชนกันมีเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า แล้วก็หนึ่งสาม
แล้วนี่ตา
แล้วก็ห้าศูนย์นี่คือตัวชนกันชนละมีความเป็นไปได้สูงว่ามานะคะจากสถิติที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ตัว ตัวอะไรยานั่งตัวอะไร
จักครับ เอาท่านผู้ชม ตามนี้แคปหน้าจอไว้เลยค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ เอาพอมีอย่างสิบอกกับท่านผู้ชมถ่ายคลิปนิดหน่อย
ครับเมื่อวานก็เขาดีที่เขา ที่บนรางน้อยหนึ่งอยู่
จ้า
เท้าก็เขาใหายอยู่บนรางอยู่
โอ้เล่านี่ชุดเต็มเข่าเลยท่านผู้ชมนี่มึงดูนี่ เอา นี่เห็นบ่
ว่ารถเขาแก่เราไม่หยุดเก็บมันหน่อยมันที่รถ
เออในชุดเต็ม
มันเขาทุกเกี่ยวเลย
นี่ ทั้งบนทั้งล่างเลยนี่เห็นบ่ อันนี้ลาวชุดเต็ม เข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะนี่
มันก็ มันก็เขายังสั่นละ
เออเอา
ผู้เสก มีผู้เสกก็ได้กันมีผู้เสกก็บ่ได้คือเขาหรอวะ
<laughs> แฟนคลับ เอฟซี
ไป
พ่อเพิ่นน่าสิตามพ่ออยู่ดอก
ครับมันก็เป็นสั่นละเล่าคันว่าเขาจุดตัดก็เขายึดเต็มผมบ่เคยได้ว่าอยู่
จ้า
ผมสั่นละมาดีๆก็รุดปั๊บก็มีผมบ่เคยได้ว่าอยู่บ่เศร้า มันก็เป็นจังซั่นละมันก็เขาเขารุดรุดอยู่จังซั่นละวะแต่ว่าที่จุดเต็มนี่ รุดยากอยู่ในจุดเต็มนี่ไม่ใช่เขาละส่วนหลายอ่ะ
จ้า
ครับมันเป็นสั่นละเล่าก็ได้น้อยที่น้อยก็ชี้น้อยหาน้อยมาอยู่คงที่อยู่พ่อปานนั้นละ มันก็เขาตัวระวังอยู่หรอกว่าว่านเล่าก็เขาตัวระวัง
ว่าน่ะ
อืม ตัว
น้อยก็เขาตัวระวังให้อยู่
ตัวระวังมาหลายเนาะพ่อเนาะ
ตัวระวังก็เขาหนึ่งแปดอยู่น้อยก็ได้
อะไร
เล่าก็เขาหนึ่งหกอยู่
จ้าหนึ่งหก
นี่ครับ ครับมันเป็นแต่ละตัวระวังก็เขาเขาดีอยู่
หนึ่งหกสองหก อืม
ครับ ทำน้ำกะทำและละ
จ้าพ่อเอาก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะ บ่ว่าสิเป็นลาวบ่ว่าสิเป็นน้อยแต่ว่าลาวเดี๋ยวหนูโทรหาพ่ออีกเทื่อนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนแชร์ออกไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ค่าปลาทูค่ากับข้าว ได้เงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันนะคะเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าได้นะคะเพราะว่าฮานอยนี่บ่มีมื้อพลาดเข้าทุกมื้อ โดยเฉพาะตอนนี้แอดมาเฮ็ดตัวเลขแนวทาง เอ่อ เอ่อร่วมพลังกันนี่ ตัวชนนี่ท่านผู้ชมเจาะเลยตัวชนนี่เข้าตลอดนะคะบ่มีพลาด เอาท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมแชร์ไป นะคะขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ